ก่อนจะไปรับชมคลิปกันเซฟขออนุญาตฝากสปอนเซอร์ใจดีของทั้งสองกันก่อนเลยนะคะ ก็ของเจ้าแรกนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ CookieLand Shop นะคะ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เลยค่ะ จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ใครสนใจไปดูที่ description ได้เลยนะคะทุกคน นะคะทุกคนก็หลายคนอาจจะสงสัยว่านะคะมังกรของเซตนี้เนี่ยนะคะมาได้ยังไงหรือตรงนี้อาจจะเป็นพญานาคก็ได้นะคะสำหรับตัวสุดท้ายนะคะของ คอมนะคะวอยนะคะและวันนี้จะพาไปดูนะคะต้นกำเนิดนะคะของ มังกรหรือพญานาคของเรานั่นเองนะคะก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ นะคะก็ตั้งแต่ที่เราเริ่มเล่นกันมานะทุกคนนะคะก็ เราให้ เหมือนคอมนะคะเลือกอาชีพเรานะคะแรกๆเราอาจจะแพ้กันสักหน่อยนะคะแต่ก็ไม่เป็นไรนะแล้วก็ไม่มีผลกับเรามากขนาดนั้นนะคะเพราะเราเนี่ยสามารถเก็บดองนะคะของไว้ต่างๆนานาได้เลยนะคะ และนั่นแหละค่ะทุกคน นะคะเราก็ต้องเอาน้องๆมาให้มันครบนะซึ่งตอนแรกนะคะไม่รู้เลยว่าจะเล่น คอมไหนดีนะคะก็เลยอ่ะมีตอนไหนก็หยิบมาก่อนนะคะเน้นซื้อไว้ก่อนละกันเนาะนะคะ คือรู้เลยว่า <coughs> นั่งกินข้าวอยู่ด้วยนั่นเองนะคะก็จะมีเสียงเคาะของจานของช้อนเป็นเอกลักษณ์นะคะ เอาไป แล้วเราก็ส่องค่ะส่องคนอื่นเนาะว่ามีใครเล่นคอมเดียวกับเราไหม เราจะไปแย่งคอมกับชาวบ้านหรือเปล่าหรือชาวบ้านจะมาแย่งคอมกับเราหรือเปล่านะคะ ส่องแล้วนะคะก็ค่อนข้างที่จะปลอดภัยนิดหนึ่งเนาะนะคะอ่ะเราก็โอ้โหและดู มัน มันจะเล่นยากไหมวะทุกคนอ่ะไม่เป็นไรนะคะเราก็เลือก ค่อยๆเลือกไป อ่ะสีเขียวเหมือนกันเอ้ยไม่ใช่สีเขียวสีม่วงเหมือนกันเอามาแทนกันได้ไหม เป็นวอยได้ไหมนะคะเอาไม่เป็นไร โอเคเราก็พยายามบัฟนะคะให้กับตัวของ น้องยิงไปนะคะ เซฟจะเรียกว่าน้องมังกรเล็ก <laughs> คือไม่อะไรนะ คือลืมชื่อ <coughs> ไม่มีอะไรมากเลยนะคะ แต่ว่าเจ้าเล็กมังกรเล็กมังกรใหญ่นะคะ อ่ะเราก็ยิงเข้าไป น้องอาจจะดูเหงาๆนิดนึงนะคะ โอ้ เสียงช้อน เสียงเคาะนะคะ ถ้าเราเคาะไม่ดังนะคะ มันก็จะกินไม่อร่อย ก็เป็นเกมที่เล่นตอนกินข้าวจริงๆนะคะทุกคน คือเล่นไปกินข้าวไป เล่นไปกินขนมไปนะคะ ได้อรรถรสนะคะ ไม่เชื่อทุกคนลองดูนะ ลองกินไปเล่นไปดูก็ได้นะคะ เผื่อแบบได้อรรถรสเพิ่มเติม <coughs> โอเค เชื่อเราเอาของอะไรดีวะทุกคน เฮ้ย แต่กว่าเราจะได้เลือกอะ คือ เกือบสุดท้ายเลยนะ กว่าเราจะได้เลือกนะคะ เฮ้ย ทุกคนเราจะได้ของไหม อ่ะ มา วิ่ง ตึ้ง นะคะ เราก็เอาออกดูดเลือดก่อน เดี๋ยวมันนี่ได้ใช้แน่นอน ตัวที่เป็น Slayer นะคะ ได้ใช้แน่ๆนะคะ Slayer กับ Void นะคะ มีอยู่ตัวเดียวเท่านั้นแหละ สุดหล่อของเรานะคะ นะ ขายเลยดี เอา ขายไปก่อนแล้วกัน อ่ะ ไหนๆก็ เอานี้แล้วกัน เน้นความถึกไว้ก่อนนะ แล้วก็ ตัวอื่นๆ ขายได้แล้วมั้ง โอ้โอ้โอ้แหลกหน่อยๆนะคะ ก็ในราวนี้นะคะ ของมันก็จะค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะ ทุกคน เนื่องจากว่า มันเป็นแบบ เขาเรียกเป็น monster ป่าที่มันแข็งแกร่งขึ้นเนาะ ไอ้เขียวๆนะคะ ประมาณนั้นแหละ มันก็เลยได้แบบของเยอะขึ้น ได้รับ P2 โอเค อัพเลยละกัน อ่ะ ไป เอา buff ให้ใครดี อันนี้ buff ให้น้องก็ได้ โอเค นะคะ เขาเป็นในส่วนของ ตัวของเซตคอมนี้นะคะ ลองช็อตนะ อันนี้ไม่ใช้แล้วคุณป้า เก็บไว้ก่อน อันนี้คือเอามานะ เผื่อนะทุกคน เผื่อได้เล่นคอมที่มันเป็นหุ่นยนต์อะ ที่มันเป็น เขาเรียกไง ไดโนเสาร์อะ อยากเล่นคอมนั้นอะ นะคะ ไม่เป็นไร ปั้นวอยมา ไม่เป็นไร ถ้าไม่ได้เล่นก็ <laughs> ก็ไม่เป็นไร อะ เอา โห ดูทรงหน้า เราต้องเก็บยาวๆอะทุกคน มาดูอาร์คเมนต์กันดีกว่าว่าอาร์คเมนต์ที่จะได้คืออะไรนะฮะ ไม่เป็นไร แรกๆเราแพ้เราเจ็บนิดหน่อย เจ็บนิดๆนะ นะฮะ เจ็บนิดๆ ก็ นี่อ่ะไป โอ้โห ดีเหลือเกิน เอาอะไรดีแฮะโอ้โห ได้รับหนึ่งทอง หน้ามันกลาง นั่นดูน่าจะดูดีสุดแล้วนะทุกคน หรือถ้าเกิดใครที่รู้สึกว่าอัพเป็นไหนดีนะคะ ก็คอมเมนต์กันหน่อยเนาะ บางทีเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ลองช็อต อ่ะ เอาอันนี้มาสักหน่อย มันอย่างน้อยมันก็ได้มีบัฟอะไรช่วยเหลือเรานะทุกคน <laughs> ช่วยเรานิดนึง แล้วก็ลองช็อตก็ยังคงได้อยู่เหมือนกันเนาะ ได้ลองช็อตนะคะ แล้วก็ เฮ้ย หรือเราเล่นคอมนี้ผสมเพื่อเอาอันนั้นดีวะ เอาแบบ ทีเล็กอะ ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์ เราก็เก็บเกี่ยวไปเรื่อยๆ มันไม่มีใครแพ้มอนหรอกถูกไหม เรายังอยู่ในระยะปลอดภัยทุกคน แต่ทำไมเซฟไม่ได้ตัวที่อยากจะเล่นสักทีวะ <laughs> ก็ มีใครกินไปเล่นไปแบบเซฟบ้างคอมเมนต์กันหน่อยเนาะ เสียงช้อนเป็นเอกลักษณ์ดีนะคะ ก้องกิ้งก้องกิ้งก้องกิ้งอะ ไหนดูซิ โอ้โห ของ นึกแล้วอยากเล่นอะไรหรอวะ อยากใส่ไอติปโกบ <laughs> คิดไม่ออกบอกติปโกบ อ่ะ อย่างน้อยออกดูดเลือด ปึ้ง เกาะ อ่ะ มีอะไรอีกบ้างวะ เอ้ย เอาไป ใส่ อ่ะ ใส่ให้แทง แทง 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 ใส่ให้นอนนอนก่อน แล้วดูดเลือด อ่ะ อ่ะ ใส่ไปก่อนไป อันไหนก็มี อ่ะ โอ้โห เกือบแล้วเมื่อกี้ ถ้ามองไม่ทันนะ อัพแปะเลยละกัน อ่ะ แต่ที่จริงถ้าเราเอาลองช็อตเป็นเคทลินก็ จะได้บัฟจากอันนั้นด้วยนะ อ่ะ ตีไปนะคะ ถึงจนป่านนี้เราก็ตีไป ตีไปเรื่อยๆนะ ช่วงนี้เราต้องชนะได้แล้วนะ ถ้าเรายังแพ้อีกก็คือเจ็บหนักแล้วนะ เริ่มเจ็บหนักแล้วนะในเราเนี้ย ฮัลโหล โอเค ยังได้อยู่ ได้อยู่อ่ะ เออ ของมัน น่าหมดอุ้ย ถ้าได้2ดาวอันนี้ของอาวุธพิเศษอ่ะอันนี้ก็ได้ โอเคอันนี้ละกัน เออมันดีปะวะ อ่ะเอานอนไปใส่ เอออ่ะ แล้วใหญ่เราถึงโอเค นี่ไงสุดหล่อของเรามาแล้ว โอ้โหเอาแทนใครแทนตัวไหนวะ <laughs> เฮ้ย เอ้ยได้2ดาว นอน คอกแมว เออจัดของไม่ถูกทุกคนมันลกนิดนึงเออลบแม่งให้หมดเลย แล้วก็เดี๋ยวเตรียมของนะคะ เอ้ยลองช็อตเอ้ยใครสาใกล้ออกแล้วดิต้องใส่ของให้ลองช็อตอ่ะ ก็ใส่ของให้คอกแมวก็ได้นี่ที่จริงแล้วก็ เออให้มัน combo กันเนาะว่าไหม เออเอาอะไรดี เอาไว้ตีแทง ที่จริงคอกแมวมันต้องเอาอันนั้นดีวะ ไอ้ที่ตีไวกุนซูอ่ะ อ่ะเออ เชียเอ้ยเห็นไหม ถ้ากุนซูมาก็จบแล้วพ่อหนุ่ม หน้ามน แล้วเอาสุดหล่อมาแทน นั่นไง เออลองช็อตก็ยังมีอยู่โอเค อันนี้ได้รับตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดโอเค ขอของให้เพื่อนหน่อย <laughs> ยังไม่รู้จะใส่ให้ใครอยากก็ว่าใครสั่งกับคอกแมวอ่ะเออ นะ อันนี้เดี๋ยวเราค่อยย้ายของให้สุดหล่อเรานะคะ เออ ต้องมีดูดเลือด เออเฮ้ยเราดูทรงดีว่ะทุกคนทรงได้ว่ะ โอ้โหเราแยกคนคนละ ทิศคนละทาง โอ้ยทำไมไม่ไปทีเดียวเพื่อนโอเค โอ้โหจังหวะที่มันแบบแยกกันเป็นคนละทางนี่ใจหายเวบ เออ เราอาจจะมาว่ะทุกคนนะคะช่วงนี้เราก็เก็บหอมออมริบกันนิดนึงนะคะสำหรับตัวของดอกเบี้ยที่กำลังเข้ามานะคะเราก็เก็บ หอมรอมริบกันสักหน่อย โหแล้ว เอาอะไรดี ตัดสินใจยากจัง ไปครับ เออ เอาบูบัฟ เราเล่นเอาเทียนะคะมาแล้วก็ใส่ ใส่อะไรดีวะ มานาเหรอ เราเน้นมานาไหม เราเน้นมานาดีไหม โอ้โหไม่ขโมยของให้เลย <laughs> เอ้ยแต่เมื่อกี้หรือเราดูผิดวะ อ่ะ ชึบ พร้อมครับ นี่มีมานา มี damage ครับ เจอกันแน่พ่อหนุ่ม อ๋อผู้ปลดล็อก โอเค ไม่อยากได้ตัวนี้ว่ะ เอาจริง โอเค โอเค มาพอหอมปากหอมคอ มาสหา ที่จริงก็ว่าไปเราก็ยังไม่ตันเลยนี่หว่า วอยกี่ตัว เฮ้ย แล้วถ้าวอยครบเนี่ยเราได้อะไรนะ นี่ไงทุกคนแบบกำลังมาว่ะกำลังมา เราควรขายเลยไหม <laughs> เราควรขายติโม่เลยไหมอ่ะ แบบว่าเราอาจจะไม่ได้ใช้ปะ โอเค มาสหา ปึ้งเขาให้ โอ้โห แล้วช้อปปี้ขึ้นมาพอดีครับ จังหวะนี้ โอ้โห วอยถ้าครบ เหมือนมันได้ อ๋อ บารอน อันนี้ต้องเลเวล10แฮะทุกคน มาสหา 2 4 เอ๊ะ เราจะ อัพเลเวล10เพื่อให้มีมังกรของเราไหม เราเป็นไปได้ไหม น่าจะเป็นไปได้นะ ถ้าเราเก็บหอมรอมริบนะฮะ แล้วเรายังไม่ตุย จังหวะนี้นะ ทรงกำลังดีนะครับ และทางของไคซานั่นเอง กำลังยิง skill ไปนะคะ ยิงโจะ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 แล้วปึ้งเขาให้นะคะ หายกันแทบครึ่งกระดาน และจังหวะนี้ของแมวก็ยิงเข้าไปครับนี่ และผลจากไคซานะคะ damage สูงสุดในตีไปเลย อันนี้ก็ดีนะ ตรงที่ว่าเราได้ น่าจะได้ของเยอะทุกคน อัพ9เลยได้ไหม รู้สึกขัดใจ <laughs> วันอีกนิดเดียวอะดูดิ กินข้าวกินปลา อ่ะ คือได้ยินเสียง กระดานว่ะ เสียงจานอะ เห็นไหม มันเหมือนกบเลยนะทุกคน หรือมันคือกบ monster ป่าเนี่ย หรือมันคือกบ เฮ้ย แล้วมาสหาผม2ดาวแล้วไง จังหวะนี้บอกเลยว่าแจ่มแมว โอ้โห อ๋อ มิสเตอร์มันดู โอ้เย่ เนี่ย มาสหาไป เอาเราอัพเลเวล10เฮ้ย และเลเวล10เราอาจจะได้ของเพิ่ม ถ้าใส่วอยตอนนี้มันไม่ค่อยได้อะไร เราเอา buff ให้กับคอกแมวกับไคสะก่อนดีกว่า โอเค เอาเกาะ อันนี้แหละ อันนี้แหละ ให้ เจ้าตัวใหญ่ ตัวเติบ แล้วเมื่อไหร่เราจะเอาของไปให้พ่อหนุ่มสักทีวะ โอ้โห อันนี้ เฮ้ย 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 อันนี้มีทรงไหมเนี่ย เฮ้ย เราโดนสอยทุกคน ไม่ โอ้ my god ใครสาบแบงนะครับ นี่ และจังหวะนี้ใครสาบปิดจบไปอย่างสวยงามนะครับ สำหรับในแมตช์นี้นะฮะ ต้องรอดูกันเลยว่าแมตช์ข้างหน้าเราจะพบเจอกับที่หนึ่งหรือเปล่า เอ้ย ไม่ใช่พบเจอที่หนึ่งดิ พบเจอใครนะคะ แบบเจอใคร โอ้โห เราคงต้องขายสักหนึ่ง มาสฮาไม่น่า2ดาว แต่เอ้ย เราอัพเลเวลเลยวะ ที่จริงถ้าเราอัพเลเวลเลย ก็ได้ นะ นี่ไง เอานี้ บาย โอ้โห ขออนุญาตส่ง เล่นตีไว้ เล่นอันนี้ เล่นทากอน คือคนก็ยังเล่นทากอนกันเยอะอยู่เนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าถ้าเอาจริงทากอนก็เป็นตัวที่ตึงแหละค่ะ แต่ว่าถ้าเราได้ใส่พวกสัญลักษณ์คอมอะ คอมอื่นๆอาชีพอะไรอย่างเงี้ย มันก็แจ่มเหมือนกันนะ มันเป็นตัวที่แรงอยู่แล้วอะนะคะ ถ้าแบบทาลิกอย่างเงี้ย ยืนกันเป็นวัน เฮ้ย แล้วผมออก นี่ไง <laughs> โอ้โห เลย นะครับ สวัสดีด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์เราได้จากเราไปแล้วนะ ขออัพเลเวลหน่อยละกันนี่ ใส่มาสฮาไป ปึ้ง เฮ้ย มันคือตัวอะไรนะเมื่อกี้ เชี่ย โอ้ย มันวางไม่ได้ อ๋อ มันต้อง2ช่อง <laughs> และแล้ว คอยก็มีมังกร หรือพญานาค พญานาคสีม่วง คือเราตัด ฝั่งตรงข้ามเลยซื้อมาก่อน ซื้อมาก่อน ตัดเขาหมดอ่ะ เฮ้ย ตานี้หรือว่าเป็นไปได้ โอ้โห เออสีคอกแมว <laughs> คอกแมวไม่น่าจะขึ้น3ดาวแล้วทุกคนดูทรงอ่ะ <laughs> นี่นะคะ จังหวะนี้ผมขอเอา โห มันใช้ของเลยวะ มังกร มังกร อุ๊ยอยาก <laughs> ได้ติ๊บโกบมา เพื่อนว่า ทิปโก้มันจะยังอยู่กับเราไหม ไปครับ นี่แล้วบอกเลยว่าเราซื้อ1ได้ถึง2นะ เพราะว่าตัวที่เราเอามาเนี่ยนะฮะก็คือ เป็นของ ตีวอยเหมือนกันนะจ๊ะ เอาละ เราต้องเอาอะไรขายขายพ่อหนุ่มไปก่อนเอ้ยมันยังวางไม่ได้วะ อาติโมไป นี่และเรานะคะก็ได้มาในส่วนของพญานาคนะฮะ นี่แล้วบอกเลยว่าขออนุญาตเปลี่ยนของนะฮะนี่แล้วบอกเลยนี่ไง โอ้โหติปโกนี่มันของคู่ใจเราจริงๆทุกคน เรามีของดีกว่าไม่มีนะนี่เราก็อัพได้ไง เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าพญานาคของเราเนี่ยนะคะจะตีเป็นยังไงบ้าง ไหนดูซินี่ครับนี่ตีนี่ปึ้งปึ้งอย่างโหด โคตรโหดโคตรอันตราย ใครไม่สะแต่ใครสะนะฮะ นี่ไง โอ้โหแล้วพื้นที่คือสีม่วง มันก็คือตัวออกไฟเตอร์การโจมตีเฮ้ยเราได้ top 4แล้วทุกคน rank เราไม่ลดแล้วนะ <laughs> โอ้โหกว่า rank จะเพิ่มนี่แล้วสุดหล่อของเราเป็นไง โอ้โหร่ำรวยเงินทองนี่ตัวละ7 บาทเลยแฮะ ไม่เป็นไรครับนี่ยืนแกว่งตรงกลางไปเลยนี่โอ้โห ถ้า2ดาวก็สุดตึงไปเลยนะ มังกรพญานาค พญานาค นะใครสาวอยครบแล้วเรา หาอะไรเพิ่มเติมไหมเอ้ย เฮเค ขายเงินไม่พอ คอกแมวเสียสละหน่อยแล้วกัน <laughs> โอ้โหและจังหวะนี้นะคะมังกรกำลังพ่นไฟอยู่ตรงกลางนะพญานาคมาแล้วนะฝนตก นะครับ นี่ไงโอ้โหแล้วบอกเลยว่าเชีย damage ใครสายเยอะกว่า <laughs> ไม่เป็นไรเรามีอีก2หน่อนะฮะที่กำลังเข้ามา และบอกเลยว่าโหตัวของเรานี่แม่งใหญ่เท่ามอนเลยนะ ใหญ่เท่ามอนอีกฝั่งหนึ่งเลยนะระหว่างเต่าหรือปู เต่าหรือปูเจอกับพญานาคของเรานะฮะ พญานาค เอาว่ะเป็นพวกติดไฟกันหมดเลยว่ะเฮ้ยถ้าติดไฟ3คนได้นี่โคตรเจ๋งเลยนะทุกคน นี่ไง ขออย่าซอยหน่อยครับซอยซอยซอยแล้วซอยเข้าไปนี่โอ้โหจังหวะนี้บอกเลยว่าแจ่ม นะครับเลเวล10พร้อมกับพญานาค1นี่ไง โอ้ยใครไม่สาแต่ใครสา ของ เราน่าจะต้องเอาของให้ ให้แท้งหน่อยไหมเพราะว่าแท้งเราไม่ค่อยอึดอะ ถ้าแท้งเราอึดเนี่ยมันอาจจะทำให้พญานาคของเราเนี่ยมันยืนได้นานนะ ใครสาของ ไม่เวทให้มาซาฮาแล้วกันอะ อันนี้ให้ ที่จริงถ้าให้ตัวข้างหน้าก็จะดีอะ ใส่ไปก่อนไป นะครับพญานาคตีตี ตีแล้วก็ชกชกชกนี่ครับขยันชกเหลือเกิน ตีเข้าไป แล้วเลือดไม่ลดเลยไง โคตรตึงนี่โคตรโหดโคตรอันตราย เอาว่ะทุกคนเราชิงแชมป์ที่1วัน number one อ๋อตัวนี้มา เราไม่ต้องการตัวไหนเพิ่มเติมแล้วครับ จังหวะนี้เราต้องการแค่แบบให้มันถึกนี่ไหนจะทำตัวอะไรไหนขออนุญาตซื้อตัดนะครับ ขออนุญาตซื้อตัดหน่อยแล้วกัน <laughs> ขายแล้วเอ๊ะส่องหน่อยขอส่องหน่อยเขาเล่นน็อกซัสปะ น็อกซัสหาตัวเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ขออนุญาตตัด ขออนุญาตตัดชึบๆนี่มาสฮาเราก็จะ2-3ดาวแล้วนะ มันทีมเดียวกันนี่หว่า โอเค นี่ครับแล้วจังหวะนี้นะครับน้องถึงกับชก งำงำงำนะครับโอ้โหเหมือนมังกรพ่นไฟแต่ที่จริงแล้วเป็นพญานาคนะครับ เจ็บปวดไปดิ เจ็บปวดไปดิอีกฝั่งนึงอ่ะ แล้วมันโอ้โหชกทุกตัว นี่โอ้โหใครไม่สัตว์แต่ใครสัตว์ ขายมาสหายไปมาสหายไปเป็นยอมยอมหน่อยอุ้ย อุ้ยแล้วมังกรผมมาเพิ่มมาดิ ตอนไหนไม่น่าอัพนี่มังกรผมเพิ่มอีกไง มังกร2ดาว2ตัวเลยไหม โคตรจะตึง ตึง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 อย่างเงี้ยโคตรตึงแบบไอ้ที่มังกรอีก2ตัวว่ะ ถ้า2ดาว2ตัวมันก็ตึงดิครับนี่ โอ้โห นั่นแหละครับติดเข้าไปครับจังหวะนี้น้องมังกรนะครับหรือพญานาคของเรานะครับ ไล่ฉกเรื่อยๆและบอกเลยว่าเลือดแทบไม่ลดเลยนะเพราะเขาก็สามารถฮิวขึ้นมาได้อีกค่อนข้างหนักเลยทีเดียวโอ้โหและ เห็นทีว่าตานี้เนี่ยนะคะเราน่าจะได้คว้าชัยชนะกันไป แต่ว่าก่อนที่จะปิดจบกันไปนั้นเฮ้ย เขาอาจจะเอาตาสัญลักษณ์ป่าวะทุกคน โอเคไม่เอาตาสัญลักษณ์ซะด้วยงั้นขออนุญาตเอา นี่ละกันแต่ว่าเรามีปะวะ เอ้ย เหมือนจะอาจจะยังไม่มีไหม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใส่สักตัวหนึ่งละกันให้มันแบบมีความถึกหน่อยเนาะ โลหา ขออนุญาตโร เราอ๋อจะซื้อตัดชาวบ้านเขาอะเนาะแต่ซื้อตัดไม่ได้ว่าที่เต็มแล้ว เออนี่เอ้ยใครสะ2ดาว3ดาวต้องมาแล้วปะวะ ไอ้ใครไม่สะแต่ใครสะเออ ซื้อตัดชาวบ้านหมดอะเออแต่ของตัวเองไม่มีเลย เห็นนะครับจังหวะนี้10-10นะครับทางฝั่งของริสเนอร์นะคะเหมือนกัน โอ้โหแล้วคาย แต่รอบนี้เราน่าจะ end game ได้แล้ววะ อ่ะ3ถ้าเราชนะเราก็ได้1 บาทอะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยทำไมมันดูเหมือนจะ โอเคโหเมื่อกี้เกือบไปแล้วนะเกือบไปแล้วนะเมื่อกี้จังหวะแบบ หายใจแวบนะคะเอาไม่ใช่ใจหายใจนะ ใจหายนะคะโอเคเราก็คว้าชัยชนะนะคะไปกับพญานาคของเราได้นะคะทุกคนก็มาเจอกันใหม่คลิปถัดไปเลยนะคะสำหรับความสนุกในครั้งนี้แล้วเจอกันใหม่นะบ๊ายบายค่ะ